สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอไม้ประดับที่มีดอกเล็กๆ สีสวยสดใส ที่มีชื่อว่าชบาลิลลี่ค่ะ ชบาลิลลี่เป็นไม้ประดับ เป็นไม้พุ่มลำต้นตั้งตรง ใบเดี่ยวปลายแยกเป็นแฉกค่ะ ดอกเป็นดอกเดี่ยว ดอกเล็กๆ สีแดงอมชมพู สีสดใสคล้ายดอกลิลลี่ กลีบดอกมี5กลีบค่ะ ที่บ้านปลูกต้นชบาลิลลี่ไว้ต้นหนึ่งค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านด้านทิศตะวันตก จะโดนแดดประมาณ 10 โมงกว่าจนถึงเย็นค่ะ ปลูกใหม่ๆต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ ออกดอกครั้งแรกดอกก็ไม่สมบูรณ์ แต่สีสวยสดใสชอบมากค่ะ เลยเริ่มถ่ายคลิปเก็บไว้เรื่อยๆ รวมเวลาประมาณ 8 เดือน มาชมกันเลยค่ะ นี่คือชบาลิลลี่ดอกแรกที่บานค่ะ ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์ กลีบดอกมีแค่3กลีบ แต่ก็มีดอกตูมอีกดอกด้วยค่ะ มาดูตอนเช้าของอีกวัน ดอกที่บานเมื่อวานก็มีลักษณะอย่างที่เห็นค่ะ หลังจากที่ดอกแรกบาน 4 วันต่อมา ดอกตูมก็เริ่มโตขึ้นพร้อมจะบานแล้วค่ะ แต่ตอนที่ดอกนี้บานไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะ หลังจากนี้ก็มีดอกบานอยู่เรื่อยๆ ทีละดอกค่ะ เว้นระยะไป2 เดือน เพิ่งจะมาถ่ายคลิปอีกครั้ง เมื่อเห็นดอกนี้บาน สวยสมบูรณ์ ต้นใบก็สมบูรณ์ขึ้นค่ะ อีก5 วันต่อมา ก็บานอีกดอกค่ะ ดอกสวยสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ ถ่ายคลิปไว้ดูหลายๆมุมค่ะ ส่วนใหญ่จะถ่ายคลิปช่วงเช้า หรือช่วงเย็น จะมีเสียงนกให้ฟังด้วยค่ะ หลังจากนี้ชบาลิลลี่ก็ออกดอกเรื่อยๆค่ะ ลำต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นว่ามีดอกตูมอยู่ตลอดเลยไม่ขาดต้นเลยค่ะ จะทยอยออกดอกเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นใบเป็นจุดๆ มีแมลงสีส้มมาเกาะใบด้วยค่ะ ช่วงที่ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ได้แต่สังเกตดูทุกวันค่ะ จนกระทั่งต้นเริ่มแก่ ลำต้นก็สูงขึ้น มีลักษณะเป็นพุ่มมากขึ้น มีดอกตูมมากขึ้น ดอกบานครั้งละหลายดอก ลำต้นสูงต้องเอาไม้มาค้ำไว้ค่ะ ครั้งนี้ดอกบานพร้อมกัน3ดอกเลยค่ะ ใบเป็นจุดเห็นชัดมากค่ะ ต่อมาอีก3วัน ก็บานพร้อมกันอีก4ดอก สวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งออกดอกพร้อมกันหลายๆดอก ยิ่งสวยมากๆ ชมเพลินเลยค่ะ ดอกนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ ชบาลิลลี่ ต้นเล็กแต่ดอกเยอะ ดอกก็สีสดสวยมากๆ ปลูกก็ง่าย น่าปลูกมากๆค่ะ จะเห็นว่าดอกตูมที่พร้อมจะบานก็เยอะมากๆค่ะ แต่ถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ